สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ ดวงชะตาเดือนมกราคม 2567 โอ้โห ดวงเริ่มต้นปีดวงดี 100% จริงไม่จริงมาติดตามกันได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ งานดีครับ มีโชคลาภด้วย โดยเฉพาะโชคลาภเด่นมาก เฮงปังรวยแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนติดตามกันได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงครับ เปิดสอนโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นครับ รุ่นที่ 7 นะครับ ต่อไปนี้จะเปิดรุ่นละ 1 ปี นะครับ ที่ผ่านมา 3 ปีเนี่ยเปิดไป 6 รุ่น ณ สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ วัดราชนัดดารามนะครับ แบบชั้นเรียนและออนไลน์นะครับ เริ่มต้นก็คือวันที่ 7 กุมภาพันธ์นะครับ เป็นวันพุธนะ แต่ว่าวันธรรมดาก็ไม่ต้องตกอกตกใจ เพราะว่าสามารถเรียนได้ทั้งแบบออนไลน์ก็ได้นะ เรียนได้ทั้งแบบชั้นเรียนสำหรับผู้ที่ว่างนะครับ ออนไลน์แล้วก็มีเขาเรียกว่าสามารถดู ย้อนหลังได้นะครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนครับ สนใจสมัครเข้ากลุ่มเรียนก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวก็จะพอใกล้ๆเราก็จะประกาศข่าวว่าลงทะเบียนกันยังไง หลักสูตรค่าเรียนเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ก็ติดตามได้ในกลุ่มไลน์นะครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนครับ ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระพุธนะ สุดท้ายสิ้นเดือนเนี่ยดาวพุธเข้าภพมรณะ ก็ต้องบอกว่า อาจจะมีปัญหานิดนึง แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยยังถือว่าโอเค ดาวพุธเนี่ยนะ ดาวประจำตัวของท่านจะย้ายวันที่ 9 มกรานะ ย้ายเข้าสู่ราศีธนูก่อน นะ เข้าสู่ราศีธนู 9 มกรา อยู่ 20 วัน กว่าจะย้ายไปอยู่ที่ราศีมังกรภพมรณะเนี่ย 29 ก็คือปลายเดือนมกราคมแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเพราะดาวพุธเป็นดาวที่เดินเร็ว ดาวพุธเข้าสู่ราศีธนู 9 มกราเราสตาร์ทตรงนี้ก่อน คือดาวพุธเข้าสู่ราศีธนูเนี่ยจะเป็นประ เพราะว่าอยู่ตรงข้ามกับเจ้าเรือนคือเกษตรเห็นไหมตรงข้ามกับเกษตรก็จะเป็นประ เกษตรแปลว่ามั่นคง ประก็แปลว่าไม่มั่นคง ตกใจไหมฟังดูแล้วก็ไม่ค่อยดี แต่จริงๆแล้วดาวพุธอยู่ตรงนี้นะครับ พุธสิงห์ธนูมี อย่าได้กลัวว่าตัวสาม ไม่เสีย ไม่เสียเพราะอะไร เพราะอยู่เรือนพฤหัส และดาวพุธ ไปอยู่ในเรือนของปัตตนิคำว่าปัตตนิแปลว่าคู่ แสดงว่าจะมีคนมาช่วยเหลือคุณ จะมีคนมาช่วยเหลือคุณหรือคุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือ ซึ่งตรงนี้อ่านตามภพเรือนแล้วต้องบอกว่าตัวเองอาจจะมีเขาเรียกว่าต้องไปพึ่งพาคนอื่นพึ่งพาคู่ ซึ่งคู่เนี่ยไม่ได้หมายความว่าแค่สามีภรรยา คู่อาจจะหมายถึงเพื่อนร่วมงานผู้ใหญ่หัวหน้าเพราะว่าเป็นเรือนของพระฤหัสบดี ทีนี้เราดูดาวพฤหัสบดีนะ พฤหัสบดีอยู่ภพลาภะและเป็นราชาโชค แสดงว่าดาวพุธเนี่ย ก็จะได้เขาเรียกว่าอยู่ในเรือนราชาโชคครับ ฉะนั้นไม่ต้องตกใจแล้วดาวพฤหัสนั้นไซก็อยู่ในภพลาภะโชคลาภความสำเร็จ พึ่งคนอื่นก็จริงขอความช่วยเหลือจากคนอื่นก็จริง แต่ขอแล้วได้รับการช่วยเหลือ คนเรามันจะเก่งอะไรไปทุกด้านถูกไหม หรือบางครั้งเราอาจจะเป็นคนเก่งมีความสามารถแต่มันก็ต้องมีจุดอ่อนซึ่งจุดอ่อนตรงนี้จะมีการเติมเต็มจากผู้อื่น ผมใช้คำว่ากว้างๆนะว่าผู้อื่น เดี๋ยวมันก็มาเองตามลักษณะดวงนะ อาจจะไม่ใช่ บางคนก็ตรงๆเช่นสามีภรรยาเข้ามาช่วยเหลือคู่พี่น้องเพื่อนร่วมงาน หรือลูกค้า ลูกค้าเช่นช่วงนี้อาจจะต้องแบบเปิดปีใหม่มาต้องเริ่มยอดใหม่ ต้องเริ่มภารกิจใหม่ ก็ไปเจอคนที่เข้ามาส่งเสริมกันได้ เป็นลักษณะแบบนี้หรือมีหุ้นส่วนเข้ามา ซึ่งจะประสบผลสำเร็จดีตรงนี้20วันเต็มๆนะครับ9มกราคมถึง29มกราคม สวยนะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะในการที่ดาวพุธเนี่ยเข้ามาอยู่ ในราศีธนูแล้วดาวพุธก็ได้เขาเรียกว่าตำแหน่งดาวยงยศไงพุธสิงห์ธนูมี อย่าได้กลัวว่าตัวซามนี่ และดูในเรื่องภพเรือนดูในเรื่องตำแหน่งของดาวเจ้าเรือนแล้วต้องบอกว่าตำแหน่งนี้เรียกว่า ไม่ต้องมองว่าเป็นประเลยครับมองข้ามไปเลยถือว่าสวยงามนะครับเปิดปีใหม่มาก็เป็นไงดูดีแหละนะดูดีเลย ทีนี้ย้อนมาอีกดาวหนึ่งนะ พอมาถึงวันที่29มกราคม29มกราคมเนี่ยดาวพุธ เข้าเรือนมรณะ มีการเปลี่ยนแปลงแต่การเปลี่ยนแปลงนั้นก็จะเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องเกี่ยวกับ การเดินทางครับ ตัวท่านเองมีโอกาสได้เดินทางและเดินทางไกลด้วยบางคนมีโอกาสไปต่างประเทศเลยนะ หลังวันที่29มกราคมเพราะดาวประจำตัวเข้าภพมรณะ มรณะนี่ไม่ดีแล้วนะ มรณะแต่คำว่ามรณะไม่ได้แปลว่าจบสิ้นหรือเสียหายอะไรมากมายครับดาวมรณะนี่หมายเขาเรียกว่าเรือนมรณะจะเป็นลักษณะของการที่ เดินทางไกล และดาวพุธเนี่ยเขาไปอยู่ในบ้านของดาวเสาร์ซึ่งเป็นคู่สมพลกัน นะเป็นคู่สมพลกัน และดาวเสาร์ตอนนี้ก็อยู่ในภพสุภะ ดาวเสาร์ตอนนี้อยู่ในภพสุภะความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง เห็นไหมความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง ฉะนั้นจบสวยไม่เสียหาย มีเกณฑ์การเดินทางบางคนอาจจะท่องเที่ยว บางคนอาจจะไปเรื่องงาน แนวโน้มไปในเรื่องงานมากกว่า เพราะว่าดาวพุธเข้าภพมรณะ ดาวเจ้าเรือนมรณะไปอยู่ภพสุภะ ก็คือทางไกล ความเจริญ การเดินทางไปต่างประเทศ ทำไมคำว่าสุภะ ถึงหมายถึงต่างประเทศเพราะ ตัวความหมายของสุภะแปลว่าเจริญรุ่งเรืองในสมัยโบราณนะ ในสมัยการตีความโหราศาสตร์ไทยในสมัยโบราณเนี่ย ก็คือ ต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยจะมีความเจริญมากกว่าเข้าใจไหมบางคนไปเรียนต่อนะ นึกถึง30 40 50 ปีที่แล้วสิ ใช่ไหมใครที่แบบ มีเงินมีทองใครที่มีความสามารถ ก็จะถูกส่งไปเรียนต่างประเทศ เนี่ยกลับมาก็สามารถเอาความรู้ความสามารถ เอาดีกรี ไม่ว่าจะทางภาษาหรือได้ความรู้ศาสตร์ต่างๆเอามาสร้างฐานะในสังคมได้ เนี่ยความเจริญรุ่งเรืองงั้นช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนมีโอกาสครับ นะบางคนอาจจะเรียนต่อ บางคนที่ทำงานอาจจะส่งไปดูงาน เพราะ พุธเข้ามรณะ มรณะไปสุภะเจริญก้าวหน้าต่างประเทศดาวเจ้าเรือนสุภะไปอยู่ในเรือนการงาน เห็นไหมฉะนั้นมันโยงไปเรื่องงาน ก็คือพระราหู ดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะไปอยู่ในเรือนการงาน แล้วดาวการงานอยู่ไหนยังไม่จบดาวการงานอยู่ ลาภะแปลว่าสำเร็จครับนี่เห็นไหมโหไล่กันทีสี่ดาวเลยอ่ะ เนี่ยพุธเข้าเสาเสาเข้าราหูราหูเข้าพฤหัสพฤหัส ลาภะ จบยังไม่จบดาวอังคารแต่ดาวอังคารเขาเข้าบ้านพฤหัส ก็แสดงว่าเขาจบตรงนี้แลกเรือนกันเดี๋ยวจะมาขยายความอีกทีที่ตำแหน่งดาวอังคาร แต่ตรงเนี้ยบอกได้เลย คือเรื่องราวมันอาจจะซับซ้อนสักนิดนึง นะ แต่ทิศทางมันนำไปสู่ความสำเร็จสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน อันนี้ชัดเจนนะ เพราะโอกาสเนี่ยสี่เรือนเนี่ยที่จะเข้าเรือนดีทั้งหมดเนี่ย มันน้อย มันสตาร์ทที่มรณะ ทั้งหมดนี้ผมหมายถึง29มกราคมนะปลายเดือนแล้วนะเดี๋ยวก็ต้องไปว่ากันในเดือนกุมภาลักษณะของเดือนกุมภาก็จะมาแนวนี้ เพราะว่าดาวพุธก็จะอยู่ยาว นั้น ดาวพุธเข้าภพมรณะถ้าจบแค่นี้บอกเลยเสีย ดาวประจำตัวเข้ามรณะก็แปลว่าเปลี่ยนแปลงพลัดพรากเดินทางไปไกล แต่พอไล่ดาวเจ้าเรือนเข้าไปเนี่ยมันจบที่ความสำเร็จ จบที่ความสำเร็จ ไปเรื่องต่างประเทศ ไปเรื่องต่างประเทศที่เกี่ยวกับเรื่องงาน งานประสบผลสำเร็จแสดงว่าภารกิจที่ไป ก็จะดีครับ ก็จะดี และมีความสำเร็จอย่างชัดเจนสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน อันนี้ดูดีเลยอ่ะดูดีเลยแล้วมันเป็นดาวใหญ่ล้วนๆนะครับและทิศทางเนี่ย โอ้โหอย่างน้อยถึงเดือนเมษานะ ระยะทางแบบนี้ เรียกว่ายาวนานกันเลยทีเดียว ถัดมาครับดาวอาทิตย์ครับ ดาวอาทิตย์ปัจจุบันจะอยู่ที่ราศีธนู ใช่ไหม เสร็จ วันที่15มกราคม เมื่อกี้ ดาวพุธสตาร์ทที่9มกราโทษที9มกรานะ แล้วดาวพุธเนี่ย ก็จะย้ายไป29มกรา ส่วนดาวอาทิตย์เนี่ยมาสตาร์ทที่15มกราคมเข้าสู่ราศีมังกร ดาวอาทิตย์คือดาว เพื่อนฝูงสังคมชื่อเสียง นะ ตกมรณะ <laughs> ตกมรณะเสียไหม ก็ยังมองว่าไม่เสีย เพราะอาทิตย์กับเสาร์ เขาเป็นคู่ธาตุ พุธกับเสาร์เนี่ยคู่สมพลนะมีกำลังเสมอกัน เสาร์มีกำลัง10พุธมีกำลัง17รวมกันแล้วได้27เท่ากับจำนวนนักษัตรฤกษ์นะครับ ดาวอาทิตย์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะชื่อเสียงสังคมตกมรณะ ฟังดูก็ไม่ดีอีกคือถ้าไปเกี่ยวกับมรณะมันก็ดูไม่ดีอยู่แล้วล่ะอริมรณะวินาศเนี่ย นะแต่เราก็ต้องเจาะลึกลงไปอีกนะมันไม่ใช่แค่ว่าตกมรณะแล้วจบใช่ไหม ดาวอาทิตย์ไปอยู่บ้านดาวเสาร์ถูกธาตุครับ หมายถึงว่าเขาอยู่กับคู่ธาตุเขาดาวเสาร์ ฉะนั้น ท่านมีโอกาส ทายไปคล้ายๆกับดาวพุธเลย สังคมชื่อเสียง มีโอกาสในเรื่องของต่างประเทศ หรือไปกับคณะไปกับเพื่อนฝูงไปกับคนกลุ่มใหม่ๆคนกลุ่มใหญ่ เช่นไปดูงาน หรือไปสัมมนาหรือไปโรงเรียนไปศึกษา เนี่ยเดี๋ยวนี้คนที่ทำโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคนที่แบบเขาเรียกว่า TikTok อะไรทั้งหลายเนี่ยโอ้โหเนี่ยเขาบินไปดูงานกันที่จีนเลยนะ TikTok นี่ก็คือ แพลตฟอร์มที่มาจากจีนถูกไหม ดังนั้นเนี่ยเขาบินไปดูงานกันอะไรกันเงี้ยแล้วกลับมาไลฟ์ขายของกันแบบโอ้โห เยอะแยะไปหมด เนี่ยลักษณะของท่านจะเป็นแบบนี้เช่นเดียวกัน มีเกณฑ์เดินทางไกลมีเกณฑ์ไปดูศึกษาดูงานนะไปกับหมู่คณะ และท่านจะมีความสำเร็จประสบชื่อเสียง ไกลถึงต่างประเทศ ดูดีเลยทีเดียวนะดูดีเลยทีเดียวเพราะอาทิตย์เข้ามรณะก็ไล่ไปครับมรณะคือดาวเสาร์เสาร์ก็ไปสุภะสุภะก็ไปการงานการงานก็ไปความสำเร็จ ชัดเจนเช่นเดียวกันและโดยปกตินั้นดาวอาทิตย์เข้าสู่แกนทวาร มักไม่เสียแกนทวารก็คือที่เมษที่กรกฎที่ตุลแล้วก็ที่มังกรสี่ราศีใหญ่ นะครับไม่เสียครับ นะไม่ต้องตกอกตกใจ นะสำหรับชาวเนี่ย คือมันดีตรงที่ดาวเสาร์เพราะดาวเสาร์ของท่านเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะแต่มันไปอยู่สุภะ นะมันไปอยู่สุภะนั้นอะไรที่มันมาตกมรณะมันถูกโยกไปอยู่สุภะหมด นะ ดังนั้นดีสุภะแปลว่าความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง สุภะก็ดันโยกไปอยู่เป็นไง ไปอยู่กรรมะเกี่ยวกับงานทั้งหมด แล้วกรรมะก็ดันเป็นลาภะความสำเร็จจบที่ความสำเร็จ <laughs> จบที่ความสำเร็จอย่างชัดเจน ผ่านไป2เรื่องนะก็คือเรื่องการเดินทางชื่อเสียงก็มีเกณฑ์สูงเลยนะสหัชชะนอกจากแปลว่าชื่อเสียงความสำเร็จหรือว่าเพื่อนฝูงแล้วสหัชชะยังแปลว่าการเดินทางด้วย นี้ดาวเกี่ยวกับการเดินทางไปอยู่ในเรือนของการเดินทางมันยิ่ง confirm ว่าต้องมีการเดินทางและเปลี่ยนแปลงนะครับชาวลัคนาราศีมิถุน ไปเก็บกระเป๋า <laughs> เก็บกระเป๋าซื้อกระเป๋าใหม่เอาสวยๆใหญ่ๆนะอาจจะไปหลายวันหรือมีหลักเดือน ดูดีเลยทีเดียวแหละนะครับ ถัดมา ดาวพระอังคาร อันเนี้ยตัวจบตัวสำคัญ นะครับ ดาวอังคารปัจจุบันอยู่ที่ราศี ธนูนะตั้งแต่ปลายปี 2566 แล้วนะครับ ราศีธนู ดาวอังคารเป็นอุจจาวิราช ดาวอังคารจะโคจร เข้าสู่ ราศี มังกรเนี่ยนู่นเลย กุมภาพันธ์นะครับยังไม่ต้องตกอกตกใจตอนนี้ให้รู้ไว้ว่าเขาอยู่ที่ราศีธนูนะครับ อ่ะอังคารเข้าสู่ราศีธนูได้ตำแหน่งอะไรอุจจาวิราช ดาวอังคารเป็นอุจจวิราชส่วนดาวพฤหัสเป็นราชาโชคเขาแลกบ้านแลกเรือนเป็นเกษตรด้วยกันทั้งคู่ คือตำแหน่งเนี้ยผมถือว่าดีมากๆเลยนะ หนึ่ง ตัวเขาเองทั้งสองดวงสองดาวเขาก็มีตำแหน่งสำคัญอยู่แล้ว อังคารเป็นอุจจวิราช พฤหัสเป็นราชาโชค อุจจวิราชราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง แถม อังคารอยู่บ้านพฤหัสพฤหัสอยู่บ้านอังคาร เท่ากับเขาจะเป็นเกษตรด้วยกันอีกทั้งคู่ เขาเรียกว่าเกษตรแลกเรือน ฉะนั้นก็ชัดเจนครับ ตำแหน่งนี้ดีใช่ไหมที่ผมบอกพฤหัสมันจบตรงนี้เพราะอะไรมันจบเพราะว่าพฤหัสกับอังคารเขาแลกบ้านแลกเรือนกัน ฉะนั้นมันจบที่ลาภะ มันจบที่ปัตตนิ ฉะนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนดวงดีมีเฮงในเรื่องของเกี่ยวกับการได้รับความช่วยเหลืออย่างชัดเจนครับ เรื่องคู่ นะเรื่องการช่วยเหลือ ใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคู่ครองก็จะมีเกณฑ์ที่มาช่วยเหลือ อุ้มชูกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกมองให้กว้างๆก่อนนะอย่าไปมองว่าแค่คนรักสามีภรรยาให้มองภาพรวมว่าต้องมีคนเข้ามา ติดต่อสื่อสารมีความสัมพันธ์ไม่ว่าจะทางการค้าทางธุรกิจทางความสัมพันธ์ส่วนตัว ได้ทั้งนั้นครับ ที่เป็นอย่างนั้น เพราะมีดาวศุกร์ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะปุตตะนอกจากแปลว่าโปรเจกต์การลงทุนการเริ่มต้นการศึกษาในการเริ่มต้นนะหมายถึงว่าการศึกษาในวัยเยาว์ หรืออะไรที่เป็นสิ่งใหม่ๆการเรียนรู้ใหม่ๆในอีกหนึ่งความหมายของปุตตะสำคัญเลยนะ ความรัก แยกกันนะปัตตนิแปลว่าคู่คำว่าคู่นี่เหมารวมทั้งหมด คนที่มามีปฏิสัมพันธ์กับเรา ส่วนปุตตะอันเนี้ยแปลว่าความรักล้วนๆ ความรักคือความรู้สึก เกิดรักเกิดชอบ เพราะอะไรปุตตะแปลว่ากำเนิด ความรู้สึกรักมันกำเนิดขึ้นมา เห็นไหม ทีนี้ไอ้ดาวเจ้าเรือนปุตตะ มันดันไปอยู่ในเรือนคู่ จะให้แปลว่าอะไร <laughs> มันจะแปลว่าอะไรมันก็แปลว่า คุณก็อาจจะมี อารมณ์ปิ๊งปัง นะอารมณ์ที่เกิดความรักหรือไปเจอคนใหม่ๆมีความเป็นไปได้มันเชื่อมโยงและสัมพันธ์กัน เข้าใจไหมมันเชื่อมโยงและสัมพันธ์กัน คือมีคู่อย่างเดียวเนี่ยมันแปลไม่ได้เรื่องว่าอาจจะเป็นคู่ที่เป็นเรื่องของคนรัก มันต้องมีปุตตะเข้ามาประกอบด้วยทีนี้มันก็ประกอบกันนะครับ ดาวปุตตะเข้าสู่ภพปัตตนิดาวปัตตนิเข้าสู่ภพโชคลาภ ก็แปลว่าอะไรเจอคู่ และดาวโชคลาภก็มาอยู่ที่ ปัตตนิ เห็นไหมศุกร์เข้าบ้านพฤหัสพฤหัสเข้าบ้านอังคารอังคารเข้าบ้านพฤหัส เนี่ย วนไปวนมากันอยู่แค่นี้ นอกจากนั้นดาวศุกร์จะเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ วินาศเนี่ยถ้าเกิดความหมายอื่นมันดีเนี่ย เช่นดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วย ฉะนั้นแล้วไปอยู่ในภพดีเรือนดีแบบนี้คำว่าวินาศไม่ได้แปลว่าเสียหายพังทลาย คำว่าวินาศจะแปลว่าคาดไม่ถึง นึกไม่ถึง มาแบบฉับพลันทันใดมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว อาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้ หรือจะเป็นคนที่เจอหน้าค่าตากันอยู่แล้วแต่ไม่เคยรู้สึกดีด้วยอยู่เฉยๆ รู้สึกประมาณนึง นะ ก็ได้นะคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบนี้แต่ ก็ไม่ได้มีเหตุที่จะต้องแบบ มารู้สึกชอบพออันนี้ถ่ายไว้เฉพาะหนุ่มๆสาวๆนะ หนุ่มน้อยทั้งหลายสาวน้อยทั้งหลายก็อาจจะ <laughs> นะไอ้ที่หนุ่มน้อยสาวน้อยนี่หมายถึงเหลือน้อยนะ ประเภทที่มีคู่อยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วนี่ไม่ต้องไปคิด นะ อันนั้นมันก็จะออกไป ลักษณะของการเจอในเรื่องงานมากกว่าในเรื่องคู่ในเรื่องอะไรอย่างนี้มากกว่าเจอคู่ที่ดีอ่ะเอาง่ายๆนะครับ แต่ใครที่โสดอยู่เนี้ยหรือลุ้นเรื่องความรักอยู่เนี่ยอันนี้ได้ลุ้นแหละครับ อันนี้ได้ลุ้นนะครับ แล้วมาแบบจริงจังคาดไม่ถึง มีไหมเคยไหม ลัคนาราศีมิถุนเนี่ย และสไตล์ของท่านจะเป็นลักษณะแบบนี้ด้วยนะ ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ย ไอ้ที่คั่วมานานแล้วไม่ค่อยจริงจังไม่ค่อยสำเร็จ ส่วนใหญ่มันจะไปเจอ อะไรที่มันคาดไม่ถึง เราไปชอบคนนี้ไปคุยกับคนนี้ ปรากฏว่าอ้าวถึงเวลา ไปลงเอยกับอีกคนหนึ่ง <laughs> ไปเจอเพื่อนอีกคนนั้นดีไม่ดีโดนแม่สื่อแม่ชักเนี่ยเรียบร้อยนะเสร็จแม่สื่อเสร็จพ่อสื่อ นะ เราไปคุยกับเพื่อนเขา ปรากฏว่านั่นแหละไอ้เพื่อนนั่นแหละเสร็จ <laughs> นะมิถุนเนี่ยเป็นอย่างนี้จริงๆนะเพราะว่าดาวปุตตะกับดาวเขาเรียกว่าดาวปุตตะกับดาว วินาศเป็นดาวดวงเดียวกัน ฉะนั้นเวลาเจอคู่มันจะแบบ มันจะไม่ถึงมันจะคาดไม่ถึงความรักก็คือรักแล้วรักเลย อยู่แปลกๆคือเห็นหน้ามาตั้งนานไม่รู้สึกอะไรแค่รู้สึกว่าไม่ ได้รังเกียจ แค่รู้สึกว่าแต่อาจไม่ใช่สเปคเราโดยตรงอะไรเงี้ยแต่ถึงเวลาเนี่ย ช่วงเวลาที่มันอยู่ๆมันต้องตัดสินใจ มันก็จะแบบ คนนี้ก็ดีนะอะไรเงี้ยแล้วพอคบไปนิสัยใจคอมันมันไปกันได้อยู่ยาว ก็เป็นลักษณะแบบนี้ นะก็เป็นลักษณะแบบนี้ อ่ะชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยเห็นไหมดาวศุกร์ ฉะนั้นและดาวศุกร์กับดาวอังคารเขาเป็นอะไรกันคู่มิตรกัน ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอานี่ นะครับฉะนั้นดูดีเลยครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน นะ โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนนะนี่คือดวงวันที่31มกราคม เขาเรียกว่าตำแหน่งดาวที่อยู่สุดท้ายของเดือน ท่านก็จะได้รูปดวงพิเศษด้วยเขาเรียกว่าดวงจตุสได นะดวงสี่ธาตุ มิถุนธาตุลมเห็นไหม กันมีดาวพระจันทร์อยู่ธาตุดิน ศุกร์กับอังคารอยู่ธาตุไฟและราหูนั้นไซอยู่ธาตุน้ำดินน้ำลมไฟครบถ้วนเห็นไหมเป็นมุมฉากแก่กัน จตุสไดเป็นมุมสำคัญครับ นะ ลัคนามิถุนนี่คือภพตนุแปลว่าตัวตน ดาวพระจันทร์อยู่ที่ราศีกันภพพันธุแปลว่าหลักทรัพย์บ้าน ศุกร์อังคารปัตตนิคู่ ราหู อยู่ภพกัมมะงาน ตัวตน คู่ครอง คู่ชีวิต หลักทรัพย์บ้านรถที่ดินและงาน สี่เรื่องนี้ ดีชีวิตเป็นไง ไปได้ถูกไหม เรื่องเงินเรื่องทองยังไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับเรื่องของดวงนะ เข้าใจไหมเรื่องเงินเนี่ยไม่ใช่สี่ภพหลัก สี่ภพหลักคือตัวตนสองคือหลักทรัพย์สามคือคู่และสี่คืองาน เพราะหลักทรัพย์นี่มันหมายถึงอะไรความมั่นคงในระยะยาว เงินเนี่ยมันอาจจะมาไวไปไวมันเป็นทรัพย์ที่เขาเรียกว่าเป็นสังหาริมทรัพย์ไงอันนี้มันคืออสังหาริมทรัพย์ มันคือความมั่นคงในระยะยาว มีเงินแต่ไม่มีบ้านอยู่เอาไหมล่ะ ถูกไหม ไม่มีที่ไม่มีทรัพย์สินไม่มีอะไรเลย นะเงินมาก็ใช้ไปเงินมาก็ใช้ไป อย่างนี้มันดูไม่มั่นคง นะสู้มีหลักทรัพย์ แต่เงินเข้าออกไม่หวือหวา นะมีพอกินพอใช้ยังดูดีกว่าถูกไหมครับ ฉะนั้นเราต้องแยกแยะให้ดีนะอะไรสำคัญอะไรไม่สำคัญไม่ใช่ว่าเรื่องเงินไม่สำคัญนะแต่ว่าเรื่องหลักทรัพย์เนี่ยมันสำคัญกว่า นะเรื่องหลักทรัพย์นี่มันสำคัญกว่าเขาถึงให้เป็นสี่ภพหลัก และสี่ภพหลักมีดาวประกบอยู่แบบนี้เขาเรียกว่าชีวิตมันก็เหมือนกับมีบ้านสี่เสาอะนะ เก้าอี้อะเอาเก้าอี้ก็ได้เก้าอี้3-4ขาเนี่ยนะฮะนั่งไปแล้วมันก็มั่นคง เก้าอี้3ขามั่นคงไหมไม่มั่นคงล้มเมื่อไหร่ก็ได้2ขาล้มแน่นอน ขาเดียวไม่ต้องมี <laughs> ไม่ต้องไปใช้มันก็เป็นลักษณะแบบนี้นะงั้นชาวลัคนาราศีมิถุนครับสุดท้ายแล้วมันจบที่ภพการงานผมสรุปตรงนี้เลยนะดาวพฤหัสกับดาวอังคารแลกเรือนกันจริงๆทายแค่นี้ก็ได้1นาทีก็จบแล้ว แต่ว่า คลิปเราก็ต้องอธิบายให้เห็นที่มาที่ไป สุดท้ายแล้วหัวใจของมันคือ พฤหัสอยู่บ้านอังคารอังคารอยู่บ้านเกษตร อยู่บ้านพฤหัสเป็นเกษตรแลกเรือน ฉะนั้นดูดีเลย แล้วอย่างที่บอก4เรื่องหลักในชีวิตชัดเจน แล้วมีโอกาสประสบผลสำเร็จ มีโอกาสประสบผลสำเร็จสูง และประสบผลสำเร็จแบบ ไม่ธรรมดาเพราะดาวพฤหัสที่เป็นราชาโชคอยู่ตรงนี้ บังเอิญมีดาวพระเกศ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดามากระตุ้นเนี่ยท่านจะได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะ ดีนะ ใช้ได้คือดาวเกตเนี่ยเป็นตัวคูณ เข้าใจคำว่าตัวคูณไหมเห็นเวลาสินค้าเขาตั้งราคาไหม เขาต้องลงท้ายด้วย999อ่ะ เนี่ยดาวเกตเนี่ยคล้ายๆกันเลยทำหน้าที่แบบนั้น กระตุ้นให้อยากมีกระตุ้นให้อยากซื้อ ฉะนั้นความสำเร็จของท่านก็จะถูกกระตุ้นด้วยดาวพระเกต นะจาก5ธรรมดาก็เป็นอะไร599เป็นลักษณะแบบนี้ ฉะนั้นความสำเร็จมันชัดเจนและดูดีมากๆนะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนอย่าลืมทำบุญสุนทานด้วย ดาวพระเกตเนี่ยจะย้ายวันที่31ธันวานะสิ้นปีฉะนั้นปีใหม่มา1มกราเนี่ยนะ ตื่นเช้ามาทำบุญตักบาตรนะถ้ามีโอกาสนะเตรียมของไว้บางคนเขาไม่รอเขาสวดมนต์ตั้งแต่คืนวันที่31สวดมนต์ข้ามปีเช้ามาตักบาตรทำบุญไหว้พระ ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะเป็นปีใหม่ที่ดีและโดยเฉพาะชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ย ถ้าทำนะ มันจะเด่นเรื่องโชคลาภขึ้นมาทันทีเลยเพราะว่าดาวพฤหัสบุญกุศลครับ ดาวพระเกศสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา อยู่ในเรือน โชคลาภ อยู่ในเรือนความสำเร็จ ชัดเจนนะ ชัดเจนนะ ยิ่งมูยิ่งปังแต่ขอให้มูไปในทางที่ดีนั่นก็คือดาวพฤหัสบดี นะเกี่ยวกับบุญกุศล นะเกี่ยวกับบุญกุศล นะอย่าไปมูในเรื่องของ เรื่องของสายแบบลุ่มหลงอ่ะถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ว่าในช่วงปีใหม่นี้เอาตรงนี้ก่อนตรงนี้จังหวะดีมาก นะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของสายที่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภแบบ แรงๆอะไรเงี้ยนะก็ถูกก็คือพระราหู มันอยู่ในเรือนกัมมะมันจะเด่นเรื่องงานเข้าใจไหม จะเด่นเรื่องงานแต่ถ้าอยากจะมูให้ได้ความสำเร็จมูให้ได้แบบ ส่งผลดีต่อดวงชะตาตอนนี้ต้องเกี่ยวกับเขาเรียกว่าบุญกุศลในทางศาสนาเท่านั้น ทุกศาสนาเลยนะ ไม่ว่าท่านจะนับถือศาสนาอะไรก็สามารถที่จะ ทำบุญทำกุศลตามหลักศาสนาของท่าน นะ ศาสนาคนเจ็บป่วยโรงพยาบาลมูลนิธิอะไรต่างๆลักษณะแบบนี้ดี แต่ไปไหว้เทพไปไหว้อะไรอย่างเงี้ยก็ไว้หลังปีใหม่ก็ได้นะแต่ช่วงปีใหม่เนี่ยหยุดปีใหม่เนี่ยเกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับอะไรเงี้ยโอ้ยดีมากๆเลย ถึงดวงแบบ ส่งตรงนะถึงแบบส่งตรงเลยพบลาภะนะครับโอเคสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะก็อย่าลืมนะครับใครสนใจเรียนก็แอดไลน์กลุ่มเข้ามานะครับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ กราบขอบคุณอีกครั้งครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับมิถุนในเดือนมกราคมนี้เริ่มต้นปีดวงดี 100% ชัดเจนอีกครั้งงานดีครับมีโชคลาภเฮงปังรวย สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ